กลุ่มดาวหญิงสาวแทนเดือนกันยายนนั้น อยู่ระหว่างกลุ่มดาวสิงโตทางทิศตะวันตก กับกลุ่มดาวคันช่างทางทิศตะวันออก มีดาวฤกษ์ส่องสว่างที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอย่างน้อย สิบเอ็ด ดวง เรียงต่อกันเป็นหญิงสาวถือรวงข้าว ซึ่งมีดาวที่สว่างที่สุดชื่อว่าดาวสไปก้า หรือคนไทยเรียกว่าดาวรวงข้าวนั่นเอง เป็นกลุ่มดาวที่ดวงอาทิตย์ใช้เวลาโคจรผ่านนานที่สุด ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมของกลุ่มดาวหญิงสาวค่ะ ต่อไปเรามาดูระยะเวลาที่เราจะมองเห็นกลุ่มดาวดวงนี้ได้นะคะ ก็คือถ้าในช่วงกันยายนถึงตุลาคม เราอะจะไม่สามารถมองเห็นกลุ่มดาวดวงนี้ได้ค่ะ เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนผ่าน แต่เราจะสามารถมองเห็นได้ ก็คือช่วงประมาณเมษายนถึงกันยายน ถ้าเป็นช่วงค่ำๆนะคะ แล้วก็ราวเดือนพฤศจิกายน ธันวาคมไปจนถึงมีนาคมในช่วงเช้าๆเนี่ย เราก็สามารถมองเห็นกลุ่มดาวดวงนี้ได้ค่ะ ซึ่งวิธีการหากลุ่มดาวหญิงสาวนะคะ อันดับแรกก็คือให้เราหาดาวสไปก้าค่ะ ซึ่งดาวสไปก้านะคะก็จะอยู่บริเวณนี้ค่ะ วิธีที่สองก็คือให้เราหากลุ่มดาวข้างๆนะคะ ด้านบนนี้ก็คือกลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์ค่ะ หรือไม่ก็บริเวณนี้ก็คือกลุ่มดาวสิงโต มาก็ด้านล่างนี้จะเป็นกลุ่มดาวนกกาค่ะ ส่วนถัดไปก็จะเป็นกลุ่มดาวคันช่างค่ะ บริเวณนี้เราสามารถหาได้จากกลุ่มดาวข้างๆ แล้วค่อยมาหากลุ่มดาวหญิงสาว ตามทิศของมันได้เลยนะคะ สำหรับอันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์